ประกอบหุ่นยนต์แบบของเล่นแถมขนมโดเรมอน ขอบคุณภาพโฆษณาจากเพจบรรเจิดเลิศสแมนตันด้วยครับผม ของเล่นชุดนี้ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะฮะ แต่ผมเคยได้แบบเดียวกันนี้เลยจากร้านขายเครื่องเขียนไทย ก็คือจะเป็น ที่ชุด ที่เขียนสีฮะ จากร้านเครื่องเขียนในของไทยเลย ซึ่งสีเหมือนกันแบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยฮะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะมาจากผลิตจากแหล่งเดียวกัน หรือจากโมเดียวกัน จากหรือจากที่เดียวกัน แต่ชุดที่เอามาประกอบนี้จาก โกดังญี่ปุ่นนะฮะ ได้มาก็เลยเอามาประกอบ พยายามทำให้เหมือน จากตัวอย่างโฆษณานะฮะ เพราะว่าตัวอย่างโฆษณามามีเท่าที่เห็นตามภาพนะฮะ ก็เลยเอาประกอบเอาสีให้ใกล้เคียงกับ จำนวนที่ตัวต่อที่มีฮะ แล้วก็เสริมตรงด้านหน้าขึ้นมา ให้ชั้นหนึ่งเพื่อให้มัน มีมิติขึ้นมา แล้วก็เสริมเท้า ออกมาให้มันตั้งได้ เนี่ยลองชมดูแล้วกันฮะ ค่อยๆประกอบ แต่ประกอบยากมากนะฮะชุดนี้ เพราะมันจะต้องให้ตรงล็อกของมัน ตามขั้วไอ้ขั้วข้อต่อของมันนะฮะ ครับ ก็คือนี่จะถ่ายด้านข้างให้ดูนะฮะ ผมมาอัดเสียงที่หลังนะฮะ จากถ่ายภาพไว้แล้ว ถ่ายคลิปไว้แล้ว ทีนี้นี่ก็จะให้ดูชัดๆว่า ก็คือมันไม่ได้ต่อจากภาพที่ดูจากที่โฆษณา มันเป็นภาพแบนๆนะฮะ ก็พยายามดูให้ใกล้เคียงที่สุด สีของตัวต่อมีให้ใกล้เคียงที่สุด บางจุดอาจจะผิดเพี้ยนไปนะฮะ ก็ลองชมดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ตอนนี้คือถ่ายแล้วมาอัดเสียงลงทีหลัง ครับผม นี่ด้านข้าง มือมันจะดูเล็กๆยังไงไม่รู้ฮะ แต่ว่าผมต่อให้ตรงตามแบบไว้ก่อน แบบมาคือตามนั้นให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ จากรูปโฆษณาที่ตอนแรกที่ผมลงให้ดูฮะ แล้วผมก็ทำเพิ่ม ทำดาบเพิ่มขึ้นมา เพื่อ ให้มันดูดีขึ้น คิดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำปีก แล้วก็ไอพ่นด้านหลัง ก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะฮะ คอยชมแล้วกันครับ ครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นผมเคย ประกอบตัวยานอวกาศในในภาพโฆษณาด้านบนนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ เคยประกอบเล่นแล้ว แล้วก็ พอดีมีคนสนใจก็ขายไปแล้วด้วยครับผม ก็เลยมาคิด ช่วงนี้ก็เลยมาว่างก็เลยมานั่งประกอบหุ่นยนต์ต่อ พอดีมีตัวต่ออยู่เยอะ สามร้อยกว่าชิ้นนะฮะ ชุดนี้ที่ใช้ต่อไป ครับ ใส่ตัวปีกและตัวไอพ่นเนี่ยมันจะทำให้หนักข้างหลัง แต่จริงๆแล้วลมมันก็พัดด้วยฮะ ก็เลย ขาด้านหลังมีส่วนประกอบไอ้ส่วนประกอบขามันให้มันยืนได้ พอมันเป็นหนักข้างหลังมันก็เลยทำให้ล้ม แต่จริงๆตั้งจริงแล้วตั้งได้นะฮะ อันนี้ผมกำลังจะใส่มือไอ้ใส่ชุดดาบที่ทำเพิ่มมา ก็คือมันใส่ยาก มันต้องใส่ให้ตรงล็อกของมันนะ ถ้าไม่ตรงล็อกเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ มันก็เลยต้องใส่แต่ว่า ก็เลยต้องใส่ให้มันเห็นด้ามด้านหลังขึ้นมาฮะ ด้ามมีดนะฮะ ดาบข้างหลัง ก็เลยต้องถอดประกอบ ถอดต่อดาบใหม่ เอาด้ามไปใส่ใหม่ด้านหลัง ครับผม ครับ ก็เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ให้มันถ่วงน้ำหนักกัน ดาบใส่ ผิดข้าง เอ้ยไม่ใช่ใส่ผิดข้าง ต้องกลับให้นั่นใหม่ ปลายดาบใหม่ ผมมองเป็นตัวไดมอสเลยนะฮะตัวนี้ ดูท่าทางตรงหัวมันนะคล้ายๆไดมอส มันก็ได้ยุคเหมือนกัน เอ้ยไม่ได้ได้ยุคนะฮะ เพราะว่า ชุดนี้น่าจะแถมประมาณปีสามห้า สามหกนะฮะ แต่ไดมอสมันยุคเก่ากว่า ครับลองชม อันนี้ก็คือเมื่อใส่ปีก อันนี้ปีกกับไอพ่นด้านหลังนี่คือทำเสริมมาเองนะฮะ มันไม่ได้มีแบบ แบบมันก็มีตามรูปที่เรียบๆนะฮะ ครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณภาพ โฆษณาจากเพจบรรเจิดรถสมันแตนด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พอประกอบแล้วตัวมันใหญ่เหมือนกันนะฮะชุดนี้ ขอบคุณมากครับ ใช้ประมาณสามร้อยกว่าชิ้น